プルを投与できた。まだ意識が戻ってないけど。
อ่ะโอเคครับก็กลับมา re ID กันอีกรอบหนึ่งครับนะหลังจากที่เราไล่เคลียร์ในส่วนของตัวเนื้อเรื่องจบในส่วนของหนึ่งขีดสองก็จะมีหนึ่งขีดสามให้เราเข้ามาเล่นนิดนึงนะก็อันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมแค่กดเข้าไปเล่นเนื้อเรื่องก็คือจบแล้วพอเราจบในส่วนของ tutorial เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มอีกรอบหนึ่งนะครับนะนะก็จะตัดเข้าสู่ล็อบบี้ อือฮึจะเป็นการปลดล็อกในส่วนของตัวล็อบบี้ครับนะทีนี้เราก็จะมาเริ่ม re ID กันแล้วนะครับอ่ะ activate ทุกอย่างพร้อมแล้วครับผมก็จะตัดเข้าสู่ด้านล็อบบี้แล้วตอนนี้เราก็จะเริ่มในส่วนของการ re ID กดกาชากันให้พร้อมอีกครั้งนะครับ หลายครั้งแล้ว ตัวเกมจะให้เราลงด่านนะครับผมนะแต่เราไม่ต้องไปลงนะเราแค่กดเข้ามาครับผมนะแล้วก็กดออกไปได้เลยครับ อ่ะพอกลับเข้าสู่หน้าล็อบบี้แล้วก็รับของรับของเข้าไปหมดเลยครับนะก็เริ่มตั้งแต่เพชรครับผมนะจากซีดีตัวนี้ก่อนเอามาตัวนี้มาก่อนนะ อ่าข้างล่างตัวนี้ก็เอามาด้วยนะครับนี่กดตัวนี้ครับผมเอาให้หมดเลยครับ อืมแล้วก็จดหมายครับ รับจดหมายมาให้หมดเลย
ルールは守られてこそ意味があるのです。そう思いませんか？
เอาจริงนะยอมรับตัวละครสวยนะ เกมถือว่าโอเคในเรื่องของความสวยตัวละครเลยเอาละพอรับหมดแล้วก็มาเริ่มกาชากันนะครับนะ ในส่วนของตู้กาชาครับผมนะตู้ที่เราต้องเปิดนะครับนะโฟกัสตัวแรกเลยก็คือตู้บนสุดเลยครับนะโดยตู้นี้เนี่ยจะมีตัวละครที่เราต้องหาครับผมก็คือตัวของน้องอ่าฮารุนะครับผมนะฮารุนี่จะได้เป็นส่วนของตู้ pick up นะครับนะกับอีกตัวนึงครับผมก็คือตู้ของคารินนะครับผมอันนี้คือสองตัวที่เราควรจะต้องเปิดรีหานะ ย้ำนะครับผมก็มีฮารุนะครับผมนะกับตัวของคาริเบลนะครับผมคาริปี้ใช่ไหมคาริปี้โอเค <laughs> สองคนนี้นะครับนะส่วนที่เหลือ ก็ทำไม่ได้ก็แล้วแต่นะแต่ว่าเป้าหมายเราคือสองตัวนี้ อ่ะ ก็จะมีครับผมกาชาให้เรากดนะครับผมนะทั้งหมดอยู่ที่ เก้าครั้ง <laughs> เก้าครั้งแหละหลักๆ <laughs> ตัวนี้จะกดได้เก้าครั้งนะครับนะมาลุ้นเอานะครับว่าจะได้ไหมนะครับ โอ้โหขอบคุณครับ อีกทีนะครับ เดี๋ยวมันจะมีกาชาเพิ่มเติมด้วยนะหลังจากที่เรากดกาชาทั้งหมดเราจะใช้แต้มกาชาไปแลกของมาเพิ่มอีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็คือกดตัวนี้ไปก่อนครับ ไม่ออกเลย โอ้โหมึงจะออกอีหมานี่กี่ตัววะเนี่ย <laughs> โอ้โหหน้าหน้าตบจริงๆครับอืมอ่ะก็อันนี้คือกาชาเกลือเซตแรกนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปก็คือตู้ผู้เล่นใหม่นะครับนะตัวตู้ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะใช้ในส่วนของหินม่วงในการกดครับนะก็กดได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับนะ
戦えないなら下がっていなさい。私が全部仕留めてやるわ。
อืมเป็นตัวสี่ดาวนะครับนะ สุดท้ายครับ มองฟ้าให้ดูหน่อยเฮ้อ โอ้ไม่ได้เลยครับเบ่งตัวแจกทั้งนั้นอ่ะเสร็จปุ๊บก็พอกดกาชาเรียบร้อยก็ให้ไปที่ shop นะครับนะ ไปที่ shop แล้วก็เลือกในส่วนของตัว memory นะครับตรงนี้นะแล้วก็เลือกในส่วนของที่ที่สามครับมันจะเป็นการใช้แต้มกาชาครับผมนะทำการแลกมาให้เราแลกในส่วนของตัวหินม่วงมานะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมก็จะกดกาชาเพิ่มได้อีกนิดนึงนะครับนะก็ไปลุ้นกันต่อว่าจะได้ไหมนะครับผมนะ ว่ากูได้รีไอดีอีกแล้ว <laughs> น่าจะรีแล้ว
とりあえずお腹を満たすことから始めましょう。ほら。
ทำไมตัวละครเกมนี้มันดูบึกบึกจังเลยวะ สมบูรณ์ทั้งนั้นเลยนี่คือโลกล่มสลายจริงหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมรู้สึกว่าตัวละครมันอิ่มหนีพีมัน อ้วนชูกันทุกตัวเลยครับ อ่ะโอเคเรียบร้อย หลังจากที่เรากาชารีไอดีกันเกลือเรียบร้อยแล้วครับผมนะก็ มาเริ่มการรีไอดีกันเลยครับโดยรีไอดีก็ง่ายๆครับผมก็คือไปที่ส่วนของฟันเฟืองนะครับผมตรงนี้นะจากนั้นก็เลือกในส่วนของตัวรูปคนนะครับผมโปรไฟล์ครับแล้วก็ทำการกดในส่วนของ Reset ไอ ดี นะครับผมนะอือฮึ อ่ะจากนั้นครับผมนะก็พิมพ์ชื่อของเราครับผมในช่องนี้นะครับนะก็ผมชื่ออะไรศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ไหมอ่ะก็พิมพ์ไปศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับนะกด confirm ครับ มันบอกเลยนะว่าไม่สามารถกลับมาได้แล้วนะคือไปเลยนะดังนั้นกดปุ๊บก็คือ bye bye นะครับนะ อ่าในส่วนของท่านไหนที่ได้ ไอ ดี ที่ตัวเองต้องการแล้วนะครับนะก็ผูกบัญชีกันก่อนนะครับนะ อ๋อนี่ไงเจอละ โอเค อืมถ้าเกิดต้องการจะผูกบัญชีก็มาตรงนี้นะครับนะแล้วก็กดครับนะแล้วก็จะเป็นการในส่วนของการเลือกนะครับผมอัปเดตในส่วนของ member นะว่าต้องการจะผูกบัญชีกับอะไรบ้างนะครับนะอันนี้ก็มาเอานะแต่เกิดใครจะผูกบัญชีกับ G มง Gmail อะไรก็ดูเอาตรงนี้เอากันละกันนะครับนะ อือฮึ อ่ะโอเคนะครับนะก็มา reset กันหน่อยนะครับนะก็ไปที่เซิร์ฟเวอร์ reset ครับผมแล้วก็กด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับนะพิมพ์ชื่อตัวเองให้เรียบร้อยก็กด confirm ครับ ปึ๊บนะครับผมทีนี้ทุกอย่างก็จะกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนะขั้นตอนในการทำ re ID ทั้งหมดครับผมจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่านาที ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะนานเอาเรื่องเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะ reset ID ครับผมนะก็คงต้องมีความพยายามถึงระดับหนึ่งเลยครับนะสำหรับเกมของตัว
カオスゼロナイトメア。
Chaos นะครับผมนะ Chaos Zero Nightmare นะครับนะยอมรับว่าเอาเรื่องอยู่ <laughs> อ่ะโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ